โอเคมาคุณผู้ชมมาวันนี้อยู่กับผม Rakutaei วันนี้เราก็จะมาดูคลิปอันใหม่ของ Life is Strange Double Exposure กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ก็ตอนนี้จะเป็นผู้ต้องสงสัยคนที่สามเห็นว่าชื่อเกวนนี่แหละ ก็เหมือนเดิมเราก็จะเล่นคลิปก่อนสักรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์ดูอะไรเป็นช่วงๆแล้วกัน ก็พร้อมแล้วไป
If I were in your shoes, I don't know if I'd believe me either.
Doctor Gwen Hunter is a faculty member at the prestigious Caledon University. Landing a position as professor of creative nonfiction after her memoir of her time on the road was a sellout success. Having emerged into academia after a youth spent unhoused and hitchhiking, she's a bit of an academic outsider.
How fucking dare you! Bad reputation, twins?
Gwen's demeanor is cool and deliberate.
Boom. Bad reputation, twins.
And she has a particular fondness for her mentee, Safi.
Is that Safi's book?
But there's an undercurrent of tension between them that ripples throughout Life is Strange Double Exposure. When Safi's body is discovered after having been murdered, it leads to the question, what was Safi's last ever phone call about? Was there something deeper at stake here?
Don't contact me on this phone.
It's up to Max to investigate and discover how big a part Gwen Hunter may have played in Safi's murder.
โอเค น่าสนใจมากๆเลย โอเคหยุดกัน ก็ชื่อว่าเกวนฮันเตอร์เนาะเป็นเหมือนเป็นอาจารย์คนหนึ่งเลย โอเค น่าสนใจเดี๋ยวย้อนไปใหม่สิ
If I were in your shoes,
ถ้าฉันเป็น เธอ
I don't know if I'd believe me either.
ฉันก็ไม่รู้จะเชื่อฉันได้หรือเปล่า
Doctor Gwen Hunter
อ่าด็อกเตอร์เกวนฮันเตอร์เลยเหรอ เป็น เป็นด็อกเตอร์ด้วย เป็นอาจารย์ด้วยเนาะ โอเค ไม่ใช่ศาสตราจารย์ทั่วๆไปไหม Not your average professor <laughs> อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย ไม่เคยเจอคนประเภทนี้อะไรอย่างงี้มั้ง Where did she get that jacket ไปเอาแจ็คเก็ตมาจากไหน เขาไปซื้อจากไหนนี่อยากได้บ้างจังเลยแต่เป็นคนใส่แจ็คเก็ตนะเนี่ย อาจจะแจ็คเก็ตเท่ๆก็ได้ โอเค เล่นต่อแล้วกัน
is a faculty member at the prestigious Caledon University.
เป็นอาจารย์ในมหาลัยไครอนด้วยเนาะ
Landing a position as professor of creative non-fiction
ก็เป็นอาจารย์นี่ไง literature ก็น่าจะเป็นอาจารย์สอนเรื่องอ่าวรรณคดีวรรณกรรมอะไรพวกนี้ประมาณนี้แหละ ดูเป็นคนที่มีความ
after her memoir of her time on the road was a sellout success.
คิดสร้างสรรค์ ก็ เขียนหนังสือแล้วก็สำเร็จก็คือแบบ
Having emerged into
โด่งดังแล้วด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งเห็น ไอ้ตรงแบบว่าข้างบนน่ะมันมีเขียนว่า Firewalk ด้วย น่าจะเป็นการอ้างอิงถึงวงดนตรีที่มีในช่วงอ่า Life is Strange ภาคก่อนนะภาค Before the Storm มั้ง เออน่าจะเป็นเสื้อที่เคยทำมั้งเนี่ย เออว่ะเฮ้ยเจ๋งดีเว้ย โอเค
Academia after a youth spent unhoused and hitchhiking, she's a bit of an academic outsider.
ก็ใช้เวลาก็อยู่นอก บ้านเนาะไปเดินปีนเขาปีนผานู่นนี่นั่น
Fucking dare you!
เป็นคนที่ดื่มเหล้าแล้วเมาเฮ้ยเดี๋ยว
Bad reputation twins.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรบางอย่าง
You.
อ่า
Bad.
หยุดไม่ทันเลย จริงๆมันกดถือข้ามทีละเฟรมนะมันที่คีย์บอร์ด อ่า ไม่อกี้มีภาพอะไรด้วยอะเขาถือแฟลชไดรฟ์เมื่อกี้ช่วงไหนนะ
Bad
อ่า
reputation twins.
Bad Reputation to win
Fucking dare you!
อ่าเราก็จะ อ่า กดข้ามหน่อยสิกะกะไม่ถูกเลยกูกดเกิน อ่าเขาก็ใช้ไฟแช็กอะไรสักอย่าง เกวนสไตล์แสดงว่าเขาก็เป็นเหมือน อ่าเขาเรียกว่าไงนั้นนักขี่อ่ะเป็นสิงห์นะสิงห์นักขับอะไรเงี้ยโอ้แต่ดูมอเตอร์ไซค์ก็ดูเท่นะ แต่ว่า อ่ายางนี่คือไม่ได้แล้ว สภาพไม่ดีเลย โอเค
Bad reputation twins.
ภาพมันไปไวแล้วเกินต้องค่อยๆอยู่ที่ดูเรียวเฟรมนะ
Gwen's demeanor is cool and deliberate.
ชนหมัดกัน
Boom. Bad reputation, twins.
And she has a particular fondness for her mentee, Safi.
สวยสวยเหลือเกิน
Is that...
เมน mentee นะ mentee นี่หมายอ่า เหมือนเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์มั้ง คิดว่านะ น่าจะเป็นอาจารย์ของซาฟีอะเกวนอะอะไร All the daughters we don't talk about อาจจะเป็นแบบแบบร่างแบบฉบับมั้งที่ซาฟีเขียนเอาไว้ โอเค
Safi's book?
หนังสือของซาฟีอะ
But there's an undercurrent of tension between them that ripples throughout Life is Strange Double Exposure.
มีความตึงเครียดอะไรบาง อย่างระหว่าง สองคนนี้ ที่จะเห็นในเกมได้
When Safi's body is discovered after having been murdered, it leads to the question,
ซาฟีเมื่อถูกฆาตกรรมก็เกิดคำถาม
what was Safi's last ever phone call about?
การทะเลาะสุดท้าย ของซาฟี มันเกี่ยวมันคือเรื่องอะไรกันแน่
Was there something deeper at stake here?
นะ มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากแค่ ไหน
Contact me on this phone.
อย่าติดต่อมาด้วยมือถือนี้สิ เอาแล้วไงล่ะ
It's up to Max to investigate
แสดงว่า
and
เกวนน่าจะมีอะไรบางอย่าง มันมีมันมีเรื่องเบื้องหลังแน่ๆกับซาฟีที่แบบติดต่ออะไรกันลับๆสักอย่าง แสดงว่าไอตอนที่ซาฟีโทรตอนอยู่บนดาดฟ้าที่เราเห็นใน gameplay อันนู้นน่ะก็น่าจะคุยกับเกวนนี่แหละมั้ง ก็ไม่รู้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคุยมีปัญหาอะไรไหมหรือไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องอะไร ข้อมูลมันยังน้อยผมก็พูดไม่ถูกว่ะ แต่ก็น่าติดตามมากๆ อือหือ
It's up to Max to investigate and discover how big a part Gwen Hunter may have played in Safi's murder.
มีปริศนาอีกแล้ว ไม่ช่วย เคลียร์เลย ก็ดูเป็น สาวเท่นะ สาวเท่ คูลๆนะ น่าสนใจดี โอเค คลิปนี้สั้นหน่อยมั้ง เพราะว่ามันหนึ่งนาทีสามสิบเก้านาทีครึ่ง อ่าของคลิปสองคนก่อนอันนี้ก็เกือบสองนาทีทั้งนั้นเลยก็ เอาเถอะ ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากก็อาจจะต้องดูในเกมด้วยอะไรเงี้ย ก็ถ้ามีข่าวข่าวอะไรเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมทีหลังให้แล้วกัน ก็ ในคลิปนี้ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันกับผม Rakutaei ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะสวัสดีครับผม